สวัสดีครับวันนี้เรามาพบกับช่องสิบล้อซิ่งวิ่งงานหลวงครับ กลับมาอีกครั้งครับกับทีมงาน อภิษฎาคอนนะครับผม วันนี้เรามาดูเจ้า kobaclo sk สองร้อย รุ่นสิบนะครับผม แต่งเต็มเหมือนกันครับตัวนี้ สวยๆเลยครับ ลาย หนุมาน สติกเกอร์ลายหนุมานนะครับ สวยๆเลยครับ ทีมงานนี้มีแต่คันสวยๆครับ ดูกระจกครับกระจกนาซา พอดีผมมา มาตอนนี้ตอนเที่ยงนะครับ เขาจอดงานพอดีครับก็เลย มารีวิวนิดๆหน่อยๆพอครับ พอหอมปากหอมคอครับ ครับตอนนี้ทำงานอยู่ทางหลวงนะครับ ถนนสี่เลน วันนี้ผมเอาสติกเกอร์ สิบล้อซิ่งวิ่งงานหลวงมาแจกด้วยครับ แจกให้กับคนขับ kobaclo รุ่นสิบนะครับผมตัวนี้ สวยๆครับ ดูข้างหลัง พิสดาควันโอ้ยสวยมากครับ เสี่ยพีทนะครับคันนี้รถของเสี่ยพีทครับ ผมขออนุญาตเขามาถ่ายนะครับ โอ้มีกล้องหลังด้วยครับตัวนี้ กล้องมองหลังด้วยสวยๆเลย ก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ด้วยนะครับช่องสิบล้อซิ่งวิ่งงานหลวงครับ นี่ครับเรามาดูมุมด้านหน้าครับ ตอนนี้น่าจะ ทำ ทำคลองหรือเปล่าครับตัวนี้ ปรับระดับทำคลองนะครับตัวนี้ คนขับน่าจะเป็นคนเดียวกันกับตัวแคทสามสองศูนย์ Next Gen นะครับ ผมดูสติกเกอร์สวยๆเลยครับ ดูแกทำงานไปนิดๆหน่อยๆนะครับ เสียงเครื่องนิ่มๆเลยครับ ตัวนี้น่าจะเป็นปั๊ม เค ห้า วี หรือเปล่าครับปั๊มไฮดรอลิกตัวใหม่ เขาบอกว่าตัวนี้เป็นอะไรนะ ดูด ดูดน้ำมันเองอัตโนมัติ น้ำมัน น้ำมันดีเซลนะครับ สวยจริงครับสวยจริง สวยจริงอะไรจริงครับตัวนี้ ไม่อยากจะชมเลยครับสวยจริง ทีมงานนี้ สุดทุกคัน คอนเซปต์ครับ สุดทุกคันขอให้บอก เสี่ยพีทจัดให้ ดูด้านหน้าครับมาดูด้านหน้า จกนาซาเต็มลำครับ สวยๆเลยครับ รถแม็กโคร อันนี้ครับเรามาดูด้านข้างทางนี้นะครับ ตุ๊กตามิชลินครับ โอ้ฝั่งนี้ก็จะแคบกว่าตัวสองร้อยรุ่นแปดนะครับ ตัวนี้มันจะ slope ขึ้นไปแล้วมันตูดตูดจะยกนิดหน่อยนะครับ บุ้งกี้ ศูนย์จุดเก้า เท่ากันนะครับ ว่าละครับ ดูอาร์มครับสวยๆเลยครับ โอ้มีที่เหยียบสแตนเลสด้วยครับ ดูชัดๆครับดูด้านข้างชัดๆอนุมานครับ สติกเกอร์นี่น่าจะแกะเอาเลยนะครับแกะใช้มีดแกะ สวยๆเลย ดูด้านหลังครับ โอ้ ทีมงานนี้บอกเลยว่าสุดครับ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยครับมีกล้องหลังด้วยครับ สวยจริง ดูข้างข้างนี้ ก็ตามมิชลินครับ ฝากสติกเกอร์นะครับ
ครับผม
ครับผม
พักเที่ยงเลยครับ
ครับครับว่าเป็นหยังครับ สองร้อยรุ่นสิบ ไอ้เพ่งมันมาครับ
งานครับ
ครับ ครับสองคันเลยมาครับ
ย่ำขั้นนั้นออกอะไปเอาขั้นนั้นครับ
โอ้ แต่ส่วนมากคันนี้สิครับดูกว่ามาครับ เฮ็ดสุดใจนี่ครับตัวนี้
อันห้าร้อยเมตร
โอ้สุดสุดหมองกล้องวัดระดับ
งานครับ
วัดความเร็วนี่ ครับเดี๋ยวบ่รบกวนแล้วครับ
ครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับ นี่ครับ ก็ ไม่มีอะไรครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ เดี๋ยวจะถ่ายแมคโครสวยๆให้ดู อีกเรื่อยๆครับผมมาครับ